ครับ นี่ครับแหแรกครับแหแรก แหแรกลงน้ำแล้วครับ นี่ครับสายบันไดครับลิงนะครับของ พญจอยครับ
อือ
นี่ครับนั่นของพญโทนครับ ช่อฝ่าแดงครับ
เพราะไม่เป็นของปีศาจพี่น้อง
ครับผมให้เป็นของปีศาจจะตื่นมันวะ
โว้ย
ระวังนะครับเด้อระวังเงียงครับระวังปลาเงียงครับ นี่นะครับมือนี้ผมจัดให้ครับบัตร850ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ได้ ได้ละไปทั้งนั้น
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ครับผมโอ้ยครับ
ว้า เอา
นี่ครับนี่เบิ่งของจ่าตุ้ยครับแหเพิ่นค่อนข้างสิห่างแน่ครับตัวนี้
อืม
เดี๋ยวง่ายแล้วก็ครับปลาตะเพียนครับบังคับปลาตะเพียนครับ
อืม
โอ้
ตะเพียนใส่เลยครับ
โอ้
ได้ไหแนวนี้
นี่ครับ นี่ครับ
ว่าขึ้นได้บ่ละเพิ่นนี่บัดนี้
นี่ครับจัดให้มือนี้ให้พี่น้องราคามิตรภาพเลยครับ
โอ้ย
ให้มือสมัครเล่นมัน
ขึ้นได้บ่ล่ะ โอ้ย
เฮ้ยหินหน้าหอเฮ้ย
โอ้ยได้ปลดกันสู่คน โอ้ย อายาเลยจ้าตุ้ย
ขาดเว้ย
ระวังกลางมันถิ่มจะได้
คนระวังมือ
มองหันกับพึ่งมืนตกมากคือกันค่ะ <laughs> มันสั้นแน่ง โอ้ย ปาด บาทแรก
ไอ้มันน่ะมันของตรงหินอายเปล่าเดี๋ยวเฮียจะขาดไอ้ลงไปก่อน
ยาวโพดดูโอ้ย
ขาดหลายแล้วงานนี้
โอ้ย
เออค่อย
โอ้ยขามันเป็นหินอยู่เนาะ
มันดึงบ่
ๆแมนมันขอหิน
โอ้หิน
มานคักเนาะค่ะ
เห็น
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย พ่อละอายพ่อแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เอาเขาได้ถามแบบแข็งหลังตัดจอมเลย
ปวดแอวเลยบ่
ว่าแค่สิปวดแล้ว
โอ้ย
เปลี่ยนผืนกันเด้อ
ปลาออกตาเหมือนนี่ เท่าไหร่ดิ ดึงสาคน บ่คิดว่าสิสอดตา
<laughs>
มาแล้วตัวสองตัวให้ได้ปลดดู งานต่อพี่น้องเอ้ย
ได้กันซุผู้ซุคนค่ะ บัตรราคา850บาท
น้ำแท้นี่
ส่วนมากสิเป็นปลาบึกค่ะ มีทั้งหมด15เซียนเด้อค่ะ อยู่บ้านหยังเกาะจ่าตุ้ย
ดอนกอ
อยู่บ้านดอนกอค่ะ อยู่อำเภอม่วง30ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี
บู๊ปลาตะเพียนงามครับ
ปลาตะเพียนใส่แบบงามอะ ขาวๆขึ้นมาแล้ว
โทษโอ้โห
โอ้ เสียงปลาฮ้องกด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 
ก้อนหินก้อนหิน
โอ้ ได้ฮอดปลาตอง เสียงฮ้องคือหมูนี่เนาะ โอ้ ปลาตะเพียน